สวัสดีค่ะเด็กๆ หลังจากครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราได้เรียนรู้เรื่องของเลขตัวเลขนะคะ 21-30 ไปแล้วนะคะ วันนี้เรามาทบทวนกันนะคะ ว่าเด็กๆยังจำได้หรือเปล่านะคะไปกันเลย 21 21 10 21 22 22 22 23 23 23 24 24 24 25 25 25 26 26 26 27 27 27 28 28 28 29 29 29 30 30 30ค่ะหลังจากที่ทบทวนกันไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กเนี่ยวาดภาพจำนวน 22 ducks 22 ducks ลงในสมุดพร้อมระบายสีให้สวยงามเลยนะคะจำได้ไหมเอ่ย 22 ducks คืออะไร 22 ducks นะคะ ให้เด็กวาดรูปลงไปในสมุดนะคะ แล้วก็ระบายสีสวยงามเลยนะคะ เอาละค่ะวันนี้คุณครูแป๊กฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ